สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้มามีส่วนร่วมในงาน หมู่บ้านศีลห้าค่ะ ของอำเภอบ้านหมี่เนาะร่วมกับวัดทุ่งทะเลย่านะจ๊ะ ปลาส้มแม่เสงี่ยมได้มาเปิดบูธที่นี่จ้าวันนี้ที่วัดห้วยแก้วแล้วจ้านะคะ วันนี้เราเตรียม ผลิตภัณฑ์ของทางร้านปลาส้มแม่เสงี่ยมมานำเสนอให้ กับทุกท่านได้รับชมเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะหน้าตาการจัดเรียงบูธของเราซึ่งวันนี้นะคะเต็มที่เลยค่ะเต็มเหนียวเลยจ้ะเอียงคนเดียวทุกรายการนะคะ Unlimited Audition มากสำหรับวันนี้แล้วก็นี่เลยจ้า จัดเรียงอย่างสวยงามอันนี้คือเรียงจัดเรียงด้านหน้าไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งเซตจบไปแล้วค่ะอันนี้เซตที่สองเริ่มได้ มาค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพระธรรมวชิระสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยท่านปรัชญาเปปะตังค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะได้มาชิมลิ้มรสหมูส้มแม่เสงี่ยมกันนะคะทุกอย่างทุกรายการนะคะท่านชิมบอกว่าโอเคเลยผ่านผ่านผ่าน <laughs> อร่อยทุกเมนูค่ะ ปลาบปลื้มใจและยินดีมากที่ได้มานำเสนอในวันนี้นะคะเป็นของดีประจำอำเภอบ้านหมี่เลยค่ะ ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะคะที่สนับสนุน มาโดยตลอดนะจ๊ะขอบคุณมากที่ทำให้ ร้านปลาส้มแม่เสงี่ยมได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมดีๆวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ